สวัสดีฮะทุกคน สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันใหม่ ปีใหม่ เดือนใหม่สำหรับทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะถือโอกาสในครั้งนี้นะครับ เป็นการทบทวนตัวเอง เป็นการตั้งสติแล้วก็เตือนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีทั้งสิ่งที่เราทำได้ สิ่งที่เราภาคภูมิใจ สิ่งที่เราทำไม่ได้ สิ่งที่เราเสียใจ หรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา มันก็ย่อมเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกคนนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกคนก็ผมคิดว่าจะมีเรื่องเล่า ส่วนตัวผมเองในวันนี้ผมก็อยากจะเอาตรงนี้เป็นความทรงจำสำหรับท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม ผมก็จะมาทบทวนตัวเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่ผ่านมาว่าผมได้ทำอะไรบ้าง และสิ่งที่ผมประทับใจ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาค่อยๆเล่า ค่อยๆบอกนะครับผม และผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะมีสิ่งที่ประทับใจ สิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจเช่นกันนะครับ โอเค เริ่มต้นข้อแรกกันเลยสำหรับผม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ สิ่งที่ผมประทับใจ สิ่งแรกนั่นก็คือผมได้รับทุนกสศนะครับ ทำให้ผมได้มีโอกาสได้เรียนต่อศึกษาต่อในสาขาวิชาชีพนะครับ นั่นก็คือกองทุนกสศนะครับ ทำให้ผมได้เรียน ผมก็รู้สึกประทับใจรู้สึกภูมิใจในกองทุนนี้มากๆนะครับผม ข้อต่อไปนะครับก็คือผมได้เข้าเรียน ศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนนะครับ ผมเรียนอยู่สาขาการจัดการโลจิสติกส์และ supply chain นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี สำหรับผมมากๆนะครับอ่าผมได้ไปรู้จักกับคุณครู รู้จักกับเพื่อนๆร่วมชั้น อันนี้ก็คือสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมประทับใจและรู้สึกภูมิใจนะครับผม ข้อต่อมาผมได้เป็นตัวเลือกในการเป็นประธานทุนกสศ ที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนนะครับ เพราะว่านักศึกษาทุนที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนก็จะมีอยู่สามแผนกนะครับ ก็จะมีแผนกอาหารและโภชนาการ แผนกเทคนิคโลหะ แล้วก็แผนกการจัดการโลจิสติกส์และ supply chain นั่นเองนะครับ ผมก็ได้เป็นประธานทุนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวเองนะครับผม ข้อต่อไปก็คือผม ได้ไปแข่งทักษะวิชาการที่เชียงรายนะครับ รวมทั้งได้แข่งทักษะวิชาการที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนด้วย แล้วก็ได้ไปที่เชียงรายด้วยนะครับ เป็นการพูดสาธิตภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจและดีใจในส่วนนี้ด้วย เพราะว่า กว่าจะผ่านจุดนี้ได้ ผมก็ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน ความตั้งใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ รู้สึกประทับใจที่ผมได้ไปแข่งทักษะวิชาการที่เชียงราย ผมได้รับประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับผม ข้อต่อไปก็คือผมได้แข่งขันร้องเพลงที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนนะครับ ในปีที่แล้วในปีนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ทางวิทยาลัยเทคนิคลำพูนให้ผมได้มากมายเลยนะครับ เพราะว่าทางการแข่งขัน ทางการได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ ทางการได้เทสทดสอบตัวเอง รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ทำให้ผมประทับใจที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนหลายเรื่องมากๆเลยนะครับ ผมได้แข่งขันร้องเพลงนะครับ ผมร้องเพลงอยู่เพลงหนึ่งนั่นก็คือ Call Away นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับ ผมขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปร้องนะครับ ด้วยความตื่นเต้นของตัวเอง ด้วยความที่ไม่เคยมีประสบการณ์การร้องเพลงมาเลยนะครับ ทำให้ร้องเพลงได้แค่ครึ่งเพลงนะฮะทุกคน ร้องเพลงได้แค่ครึ่งเพลง หลังจากนั้นก็จำเนื้อหาไม่ได้ ทุกคนนั่งมองอยู่แบบนี้ ผมก็จำเนื้อหาไม่ได้ ไม่สามารถที่จะร้องต่อได้ ส่วนดนตรีก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า อายอยู่นะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้โฟกัสตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผม ประทับใจและภูมิใจก็คือ ผมได้ลองลองดูประสบการณ์ใหม่ๆอ่าลองหาความท้าทายให้กับตัวผมเอง อันนี้เป็นยิ่งเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับ ที่ผมได้ขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็แบบร้องไม่ได้ร้องได้แค่ครึ่งเพลง ผมอาจจะรู้สึกว่ารู้สึกเขินอายกว่าคนทั่วไปคนปกติ แต่สิ่งนี้แหละทำให้ผมค่อยๆเติบโต ให้ผมค่อยๆก้าวข้ามความกลัวจากตรงนี้ทำให้ผมชินกับสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ ผมก็ ภาคภูมิใจ ในเหตุการณ์นี้มากๆนะครับผม ข้อต่อมานะครับ ผมได้เรียนนวดแผนไทยนะครับ ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วสิ ปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ผมได้เรียนนวดแผนไทยที่มจรที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ลำพูนนี้นะครับ ผมก็พยายามกดให้ตัวเองพยายามดันหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเรียน ในสิ่งในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้มาก่อน อยากจะทำให้ตัวเองได้ลอง อยากจะทำให้ตัวเองได้เรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆ ผมก็พยายามทุ่มเท หาวิธีทางเพื่อที่จะ ทำให้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับก็ ผมได้รู้จักกับพี่ๆ รู้จักกับอาจารย์ รู้จักกับครูเกี่ยวกับแพทย์แผนไทย และได้ความรู้ทักษะจากตรงนี้จำนวนมากเลยนะครับ ผมก็รู้สึกประทับใจและภูมิใจที่ผมได้ลองทำสิ่งนี้นะครับผม ข้อต่อไป ข้อต่อไปก็คือผม ได้วิ่งแข่งมาราธอนในครั้งนี้ก็ก่อนจะมีการสนามวิ่งแข่งมาราธอนผมได้มีการฟักฟื้นมีการเตรียมพร้อมร่างกายอย่างเต็มที่ผมได้ไปวิ่งไปซ้อมวิ่งไปฝึกแบบแทบทุกเย็นนะครับผมพยายามอยู่หลายอาทิตย์หลายเดือนหลายอาทิตย์อยู่นะครับถึงวันแข่งมาจริงๆผมมีความตั้งใจอย่างหนึ่งอย่างเดียวเลยคือผมจะทำให้ดีที่สุดผมจะลองว่า ข้อจำกัดของผมคืออะไรว่าผมจะทำได้ไหมผมก็พยายามสุดๆสุดท้ายผมก็ได้อันดับที่ห้านะครับผม ซึ่งรางวัลก็จะมีอยู่ห้ารางวัลนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ติดในหนึ่งในห้าก็เลยทำให้สิ่งที่สิ่งนี้ผมประทับใจเลยนะครับประทับใจมากๆผมได้เข้าเส้นชัยนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่เข้าแข่งขันก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวบางคนก็เคยเคยวิ่งเหมือนผมอ่าหลายๆคนก็เป็นคนที่แบบตัวใหญ่ตัวโตหลายคนก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงต่างๆนานานะครับแต่วันนั้นผมได้เอาความตั้งใจความมุ่งมั่น และ mindset ที่ว่าจะทุ่มเททำให้เต็มที่เอาเข้าสู้นะครับสุดท้ายผมก็ได้อันดับที่ห้าผมก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับผมถือว่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นธรรมดานะครับสำหรับบางคนแต่ส่วนตัวผมเองผมรู้สึกประทับใจและภูมิใจในตัวเองสิ่งที่ผมได้กล้าทำกล้าลองในสิ่งนี้นะครับข้อต่อไปก็คือผมได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับทำให้ผมมีสุขภาพดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมได้ออกกำลังกายได้วิ่งได้เล่นบอลเข้าฟิตเนสผมได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลตัวเองมากมายเลยทีเดียวทางสุขภาพจิตใจแล้วก็สุขภาพร่างกายเองครับผมรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของผมแข็งแรงนะครับผมก็รู้สึกว่าผมดีใจผมมีความสุขสิ่งที่ผมทำในสิ่งนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมไม่รู้สึกเสียดายนะครับผมอ้าวข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปก็คือผมได้เป็นพิธีกรในวันรับน้องในปีนี้นะครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยนะครับเพราะเพราะว่าผมเป็นคนที่เป็นคนขี้อาย อายมากเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าพูดด้วยนะครับอันนี้คือข้อเสียของผมมาหลายปีแล้วนะครับผมเป็นคนที่ขี้อายไม่ค่อยกล้าพูด ด้วยแต่ในวันนั้นผมก็ทำได้แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ทำได้นะครับผมได้สั่งสมประสบการณ์มานานพอสมควรผมได้ฝึกซ้อมมาหลายครั้ง ยาวนานพอสมควรนะครับกว่าจะผ่านจุดตรงนั้นได้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวเองในตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่าผมได้ทำในสิ่งนี้แล้วทำมันไปได้ผมประทับใจในตัวเองมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือผมได้แข่งเต้นนะครับแข่งเต้นอันนี้คือ cover dance นะครับเพลงหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของผมนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยทำกิจกรรมแบบนี้มามากมายตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเอง ผมใช้ชีวิตอยู่ใน พระเณรผม บวชเรียนนะครับก็เลยทำให้ห่างเหินจากกิจกรรมส่วนนี้ก็เลยไม่ได้มีกิจกรรมส่วนนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือครั้งแรกนะครับที่ผมมาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนแล้วก็ผมได้แข่งเต้น cover dance รู้สึกมีความสุขมากเลยนะครับมีกรรมการออยู่ด้านหน้าแล้วก็รอตัดสินแล้วก็เราได้แข่งเต้นรวมกับเพื่อนๆอีกหลายคนผมก็รู้สึกว่าอันนี้คือเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจและภาคภูมิใจในตัวเองนะครับผมทั้งหมดนะครับที่ผมกล่าวมานี้หากผมเอาแต่กลัวเอาแต่อายเอาแต่เขินไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำเลยผมก็จะไม่เกิดขึ้นกับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งการแข่งขันถ้าผมไม่สู้ถ้าผมไม่เอาประสบการณ์ผมก็ไม่ได้นะครับรวมถึงการวิ่งแข่งมาราธอนรวมถึงการออกกำลังกายรวมถึงการแข่งเต้นรวมถึงการร้องเพลงนะครับถ้าผมไม่เอาไม่สู้เอาแต่กลัวเอาแต่อายผมก็จะไม่ได้รับประสบการณ์ในส่วนนี้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็คือ ผมได้รับประสบการณ์ที่ผมได้ไปฝึกงานที่บริษัทแจ่มฟ้านะครับผมผมได้รู้จักกับพี่ๆรู้จักกับหลายๆคนมากมายผมได้เรียนรู้กระบวนการทำงานผมได้เข้าพบสังคมผมได้คุยกับผู้คนจำนวนมากมายทำให้ผมได้เรียนรู้ทักษะการเข้าสังคมมากขึ้นรู้รู้จักกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับนี่คืออีกประสบการณ์หนึ่งนี่ผมก็ยังประทับใจนะครับตอนนี้ผมก็ยังฝึกอยู่ที่แจ่มฟ้านะครับผมข้อต่อมานะครับผมรู้สึกว่าผมเข้มแข็งเราสามารถอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวได้ไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวบนโลกไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ความหมายแบบนั้นนะครับอยู่คนเดียวได้คืออ่าผมสามารถที่จะไม่เหงาอะไรประมาณนั้นนะครับบางทีอาจจะเหงาบ้างแต่ผมก็ไม่ได้จมอยู่กับในบรรยากาศแบบนั้นจนแบบเศร้าเกินไปนะครับถึงแม้ว่าผมใช้ชีวิตคนเดียวอย่างเช่นเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีแฟนอาจจะมีคู่รัก คอยให้กำลังใจกันแต่โดยส่วนตัวผมเองผมไม่ได้มีแบบนั้นผมก็ไม่รู้สึกว่าชีวิตผมขาดอะไรไปนะครับผมก็รู้สึกว่าผมเข้มแข็งและใช้ชีวิตคนเดียวมากขึ้นพึ่งพาตัวเองมากขึ้นนะครับทุกครั้งที่ผ่านมานะครับผมรู้สึกว่าผมพยายามทุ่มเทผมพยายามแบบมองหาใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะมีเหมือนคนอื่นหรือมีเหมือนเพื่อนๆนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยกับการไล่ล่าตามหาแบบนั้นผมก็เลยกลับมารักตัวเองอ่าดูแลตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเข้มแข็งถึงแม้ว่าบนโลกใบนี้ผมจะไปที่ไหนผมก็สามารถที่จะไปแล้วก็เดินทางคนเดียวได้เลยนะครับเพียงแต่มีปัจจัยแค่นั้นเองนะครับผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับผมสามารถที่จะไปทุกที่ที่ผมอยากไปได้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกเข้มแข็งกับตัวเองเยอะเลยนะครับผมก็อันนี้คือทั้งหมดนะครับประสบการณ์ทั้งหมดสิ่งที่ผมภาคภูมิใจ ในตัวเอง ผมรู้สึกประทับใจในตัวผมเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็อยากจะเก็บตรงนี้ให้เป็นความทรงจำในปีนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไม่มีโอกาสย้อนมาวันนี้อีกแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันใหม่ พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนใหม่ สำหรับทุกคน เราย้อนกลับมาในปีนี้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้น ในแต่ละปีมันก็จะมีทั้งสิ่งที่เราทำได้ สิ่งที่เราทำไม่ได้ มันก็จะมีทั้งสองอย่างนะครับ สิ่งที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจอยากจะทำ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่เป็นไปตามเป้าที่เราคาดหวัง ก็ อย่าไปเสียใจเลยนะครับผม ก็ปล่อยให้มันผ่านไปตามนั้น อ่า มันเพราะว่ามันจะผ่านไปแล้ว เรากลับมาตั้งหลักใหม่ ตั้งตัวใหม่ อ่า วางแผนใหม่ เขียนใหม่ อ่า ทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม จะดีกว่านะครับ ถ้าเรากลับมานั่งเสียใจ ทำไมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไมเราทำได้ไม่ดีวะ ทำไมเราไม่ทำสิ่งนั้นวะ ทำไมเราไม่ทำสิ่งนี้วะ ทำให้เรารู้สึกเสียใจและผิดหวังกับตัวเองซ้ำๆ ซ้ำๆ แล้วก็ตอกย้ำซ้ำเติมกับตัวเองมากๆนี่มันจะเป็นผลเสีย ทำให้เราไม่รักตัวเอง ทำให้เราเกลียดตัวเอง แล้วก็ทำให้เราไม่เกิดการพัฒนานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่จะผ่านไปนี้นะครับผมก็ขอให้มันผ่านไปเถอะ ถึงแม้ว่าอาจจะเจออุปสรรคต่างๆนานามากมาย ก็ถือว่าเราเก่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะ เอาชีวิตรอดแล้วก็อยู่มาจนถึงวันสุดท้ายของปีได้ ถือว่าเราได้สู้มากมาย ได้ทำสิ่งต่างๆมากมาย ถือว่าเราเก่ง ถือว่าเราเข้มแข็งพอนะครับ ที่เราสามารถมาถึงวันนี้ได้นะครับผม ก็ปีต่อไปก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น ตอนท้ายปี อ่า สองพันยี่สิบสอง ปีหน้าไม่อยากจะให้ย้อนกลับมาแล้วก็รู้สึกเสียดายว่าตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีทำไมเราไม่ทำสิ่งนี้วะ ทำไมเราไม่พัฒนาตัวเองวะ ทำไมเราไม่ทำนู่นทำนี่วะ มันจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรต่างๆนานามากมาย ทำให้เรารู้สึกเสียใจ เราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อาจจะเกิดอะไรต่างๆมากมายก็ช่างมันนะครับ ทิ้งไปซะนะครับ เรามาเริ่มต้นกัน เริ่มต้นใหม่กันเถอะ เริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่ พรุ่งนี้แล้วนะฮะทุกคน วันนี้วันสุดท้ายของปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปรอช้า รอจนทำให้ตัวเองไม่เกิดการพัฒนาใดๆเลยนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน เราจะสู้ไปด้วยกัน พัฒนาชีวิตของตัวเองไปด้วยกัน เพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อที่จะมีความสุขและช่วยเหลือสังคม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขต่อไปนะครับ เป้าหมายของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป ก็ขอให้เดินตามเส้นทางของตัวเอง อย่าไปเปรียบเทียบ ตัวเองกับใครๆเลยนะครับทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาบางทีเรารู้สึกว่าไปเห็นคนนู้นคนนี้แล้วรู้สึกว่าทำไมเราไม่เป็นเหมือนเขาว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้เราโศกเศร้าเสียใจอยู่ตลอดเวลามันก็จะไม่เกิดผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะครับค่อยๆเดินทางเส้นทางของตัวเองค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไปตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำและไปตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะครับเราจะสู้ไปด้วยกันทุกคนนะครับผมก็ขอให้ผ่านปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อย่างดีแล้วก็เราไปเริ่มต้นใหม่เจอสิ่งดีๆใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเราไปเจอกันเลยในปีหน้านะครับโอเคบ๊ายบายทุกคนสำหรับในวันนี้เองก็ผม จะมาเล่าประสบการณ์สิ่งที่ผมดีใจแล้วก็ประทับใจแค่นี้นะครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่รู้สึกว่าชื่นชอบวิดีโอของผม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมก็จะทำสิ่งนี้ต่อไปผมก็จะหาสิ่งดีๆมาเล่าหรือว่าทั้งอะไรต่างๆนานานะครับก็โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมอย่าลืมว่าตัวเองอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ perfect นะครับโอเคเจอกันโชคดีครับบ๊ายบาย